หม่อมฉันทรมานเหลือกำลังที่จะอดทนคงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานแน่ๆพระบิดาจะทรงปริวิตกไปเลยสรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดาตั้งอยู่เป็นธรรมดาและดับไปเป็นธรรมดาทุกเท่านั้นที่เกิดทุกเท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไม่ใช่สตรีไม่ใช่บุรุษไม่ใช่เราไม่ใช่เขาตลอดเจ็ดวันมานี้พระพุทธองค์ประทานธรรมเทศนาทั้งกลางวันกลางคืนมองฉันพ้นจากบ่วงแห่งสงสาร บรรลุพระนิพพานแล้วเวลาของหมมฉันเหลืออยู่น้อยนะักจะขอถวายนมัสการลาดับขันเข้าสู่พระนิพพานโทษอันใดที่ประมาทล่วงเกินทั้งกายวาจาและใจ ขอส่งพระกรุณายกโทษทั้งปวงให้แก่หม่อมฉันด้วยขอส่งอนุญาตในอันที่จะทูลลาสู่นิพพานในบัดนี้เถอด